ทำไมมันมืดจังเลยอะ
รถบนสะพานก็หายไปโคตรเยอะ มีแต่รถเก่าๆเอาขึ้นมาจอด
ขวามือเป็นโรงพยาบาล
แห้งแล้วนี่
นครธน
แห้งแล้ว
ทำไมมันเร็วจังอะ มันก่อนยังท่วมอยู่เลย
แห้งแล้ว ไหลไปทางซ้ายมือหมดแล้ว แห้งสนิท
เฉอะแฉะมีบ้าง ปริญญาดา ปลอดภัย
โอ้โห
ไร้กังวล โอ้ย
แห้งสนิท แห้งส แห้งแก๊กเลย น้องน้ำเกลียดขี้หน้า อ๋อ น้องน้ำโดนทางรถไฟกั้นอยู่
โอ้โหขวามือ
ก็แค่ตรงเนี้ย
เฉียว นี่ดีกว่า
พอไปได้
ข้างหน้าเรา พอเห็นเส้นสีส้มๆกันบ้าง โอ้แย่ แท็กซี่สู้ๆ อย่าไปยอม นภาลัย เปรียบเธอไม่งามน้ำหนึ่งเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นรถ ช่วยผู้ประสบภัย จากตำรวจช่วยเหลือประชาชน นี่ก็เป็นทหาร ตอนนี้เรามาถึงท่าข้ามบางขุนเทียน8
โอ้ยถ้าท่วมแค่นี้เขาช่วยตัวเองกันได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครช่วยแล้ว
คิดซะว่านั่งรถทหารฟรีแล้วนะ
อ๋อแต่อีข้างนี้ดิ
ขวามือเนี่ย
ท่วมเยอะ
ยังคงสยองอยู่ ซูมเข้าไปใกล้ๆ
ครับ
ตะวันกำลังตกดิน
เป็นได้แค่ครับ
สวยงามเชียว สวยงามบนความโศกเศร้า แล้วท่วมเป็นหย่อมๆมานะ บางขุนเทียน2
ไอ้ตรงนี้ที่มันท่วมเพราะมันยังระบายไปไม่ได้ หน้ามีน้ำท่วมสูง
ข้างหน้ามีน้ำท่วมสูงสูงขนาดไหนเชียว ต้องมองไปดูโอ้โหบางบอนคลองบางบอน
ไม่สูง
สูงสมัย สูงมาก มาจากคลองบางบอนนี่ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน
คม
2554 ข้างหน้าเป็น Max Value Supermarket เดิมเป็น Jusco เริ่มสูงแล้ว
สูงอะไรต่ำกว่าตรงเมื่อกี้
เริ่มสูงตรงนั้นไง
กลับรถแล้วนะ
เราก็จะกลับรถแล้ว สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้นะคะประมาณตะตุ่ม ตะตุ่มเท่านั้น
ดูเครื่องสูบน้ำอ่ะ
ฝั่งนี้กันบ้างโอ้พญานาค พญานาคตัวน้อย แชร์บ้าง พอเป็นกระแส
หายวะ หายวะ ม่วงสิริเต็มเลยครับ
อะไรม่วงสิริไม่ได้หรอกพื้นที่เขาต้องดูแลอย่างดี คะแนนอย่าให้ตก แต่ก็ไม่มีขยะขยะอะไรลอยมานะ
มันไม่เหมือนฝั่งทางนู้นไงที่มันน้ำมันสะสมเยอะๆพัดลงตลิ่ง
แทบไม่ต้อง cleaning day เลย
บางทีเขาอาจจะเก็บ กวาดไปแล้วก็ได้ ซอยเนี้ยลึกนะ
ในซอย 5ไม่มีอะไรเด็กๆ ข้างหน้าสิ เอ๊ะทำไมไม่มีใครวิ่งเลนนี้เลย
อืม
ตามเขาไปดีกว่า
นะฮะก็คือเป็นคือเรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่เพราะทุกเพลงเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงเพลงนี้เนี่ย
ลึกสุดละ บนถนนเส้นนี้
นะ
เปิดตัวมาก็ได้รับคำวิจารณ์ดีๆนะฮะทั้งในเรื่องของมิวสิกวิดีโอแล้วก็ทั้งในเรื่องของเนื้อเพลงด้วย
เป็นหยาดนภาลัย
อ๋อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
นะฮะ ก็
สงสารมอเตอร์ไซค์
คือเรียกได้ว่าเป็นเพลงนี้จะมีเนื้อหาลึกซึ้งหน่อยนะฮะอย่าง
สุวิชาลองชะโงกหน้าดูดิน้ำมันถึงไหนมัน
นะฮะ
คืออะไร
เปล่าแค่อยากรู้น้ำมันถึงไหนของรถไง
เหม็นใช่ ไม่น่ากินโอ้โห
ไม่ถึง
อื้อหือกลิ่นโชยมาก ได้ยินเสียงไหม เสียงคลื่นกระทบฝั่ง สิ้นสุด การผจญภัยแล้ว
ไปดูตรงทางสำคัญนิดหนึ่งว่ายังมีรถวิ่งได้ปะ
ซ้ายมือเหรอ
อืม
ชินเนี่ย
เลี้ยว
เป็น
เลี้ยวดีๆนะ
แนวเขาจะมี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนดูจะอ้วกแตกไหมเนี่ยคลิปเนี่ย
คนที่เขาอพยพไปเขาคงบ่นเนี่ย ไอ้อุตส่าห์อพยพ
ไม่ โอ้โหน้ำเป็นคลองเต็มถนน
ลดลงตั้งหลายเซน ลดลงเยอะ
เราทั้งหลายใช้
คือความจริงเป็นการร่วมงานที่ถูกต้องเลยเพราะว่าชินเนี่ย
อยากสยองต้องไปซ้ายมือ
อุทกภัยนะฮะแล้วก็มาร่วม
หรือเปล่า
แต่งเพลงร่วมงานนะกับนักแต่งเพลงที่บ้านน้ำท่วมหนักเหมือนกันก็คือคุณฟองเบียร์ นะฮะก็เลยกลายเป็นเพลงที่มีชื่อว่ามีอะไรให้ทำอีกไหม
โอ้โห ร่องรอยร่องรอย ยังมีร่องรอย
ครับเราลองไปฟังกันก่อนนะนี่คือมีอะไรให้ทำอีกไหมจากชิน
มองไม่เห็นอ่ะ
น้ำปิ่มปิ่ม
โอ้โห
ถ้าทางมันจะเคยท่วมนิดเดียวเองท่วมนิดเดียว ดูจากร่องรอยท่วมนิดเดียว โหนี่ผักบุ้งตายห่าหมดเลยผักบุ้ง เก็บไม่ทัน ตายเรียบเลยสงสารจัง
นี่คือคลอง4 บาท น้ำคลองกับพื้นถนนสูงเท่ากันเลย
แห้งเสนียดแห้งเสนียด เอ๊ะ แค่นี้มันจอดนิ่งอะเนี่ย
และซ้ายมือนี่คือ ตึ้งนึง
เซนโต
เซ็นทรัลพระราม 2
เหี้ย อะไรเนี่ยจอดรถกันถึงตรงนี้เลยเหรอ
คืออะไร ถอยได้ไหม มีน้ำเลอะเทอะบ้าง สอนอทำไมไม่ท่วม
มอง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 ทางนะ
ตรงนี้นี่เองที่เขาว่าท่วม วุ่นวายวุ่นวาย ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วไง
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ